ปลดแก้มบุ๋มกลางคันเพราะนางเอกไม่ชอบถ้ามีแก้มบุ๋มเล่นด้วย
เกี่ยวอะไรกับพี่ล่ะ น้องเขาจะเล่นละครหรือน้องเขาจะไม่เล่นไม่เห็นเกี่ยวอะไรกับพี่เลย
ไหน อย่าปฏิเสธได้ไหมไหนพี่กลัว ไหนเล่นละครเก่งนะเราอะ
เป็นประเด็นที่หลายคนจับตามองไม่น้อยสำหรับปมดราม่าที่นักแสดงสาวหรือแม่ค้าออนไลน์อย่างแก้มบุ๋มปรียาดาเคยออกมาเปิดใจว่าเจ้าตัวนั้นถูกปลดจากละครเพราะนางเอกของเรื่องไม่ชอบเธอซึ่งหลังจากนั้นเจ้าตัวก็ไม่ค่อยได้รับงานละครอีกและเฟดตัวออกจากวงการบันเทิงไปกลายมาเป็นแม่ค้าขายออนไลน์ที่ปังสุดๆในตอนนี้และล่าสุดด้านคุณแม่ลีสริญญาก็ได้ออกมาพูดถึงเรื่องนี้อีกครั้งอย่างเจ็บช้ำน้ำใจทำให้หลายคนนั้นพุ่งเป้าไปที่นางเอกสาวชื่อดังช่องหลากสีอย่างขวัญอุษามณีในทันที
ปลดแก้มบุ๋มกลางคันเพราะนางเอกไม่ชอบถ้ามีแก้มบุ๋มเล่นด้วยแล้วฉันนะวิ่งทั้งชีวิตน่ะแล้วลูกฉันจะรอเป็นปีเพื่อจะเล่นละครอันนี้แค้นที่สุด
โดยเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาคุณแม่ลีสริญญาคุณแม่สุดแซ่บของแก้มบุ๋มปรียดาได้มาออกรายการไลฟ์ได้อีกทางช่อง ดี จี Channel และได้พูดถึงเรื่องของลูกสาวอย่างสาวแก้มบุ๋มเกี่ยวกับเรื่องราวในอดีตสมัยที่เป็นนักแสดงทางช่องหลากสีโดยคุณแม่ลีได้กล่าวว่าเป็นอดีตที่แสนเจ็บปวดเพราะเธอและลูกสาวเดินทางมาเพื่ออยากเล่นละครแก้มบุ๋มจะได้เล่นละครตามที่หวังไว้เหล่านักแสดงสนิทกันหมดแต่มีนางเอกคนหนึ่งตอนนั้นเปลี่ยนนางเอกกระทันหันและมีการปลดแก้มบุ๋มกลางคันเพราะนางเอกคนดังกล่าวไม่ชอบถ้ามีแก้มบุ๋มเล่นด้วยซึ่งแม่ลีก็ยังได้เผยอีกว่าหลังจากกลับมาบ้านลูกสาวก็นั่งร้องไห้ตนเป็นคนวิ่งทั้งชีวิตลูกสาวรอเป็นปีเพื่อจะได้เล่นละครเรื่องนี้ถามว่าเราเจ็บไหมสองแม่ลูกทำข่าวตนก็แพ้ไม่รู้จะทำยังไงจนสุดท้ายต้องพึ่งจิตแพทย์กันเลยทีเดียว ซึ่งก่อนหน้านี้ทางด้านแก้มบุ๋มเองก็เคยออกมาพูดถึงเรื่องนี้จากปากตัวเองเช่นเดียวกันผ่านทางรายการแย่งซีนของแพรรี่รายการแฉและสื่อข่าวต่างๆว่าสาเหตุที่หายไปจากวงการบันเทิงไม่ได้ทำอะไรเลยแต่โดนถอนออกไม่ได้ตั้งใจจะหายไปแต่ถูกทำให้หายไปเพราะเขาไม่อยากร่วมงานกับเราถามว่าเสียใจไหมเสียใจอยู่แล้วรู้สึกว่านี่คือที่ของเราบ้านของเราแต่เราโดนเอาคนอื่นมาเหยียบหน้าที่บ้านที่เรารักมากเราไม่ได้โกรธแต่เราก็เปลี่ยนเมื่อตรงนั้นมันไม่ใช่ที่ของเราเราไปสู้เขาไม่ได้หรอกความสวยเราก็สู้เขาไม่ได้อะไรก็สู้เขาไม่ได้จึงเฟดตัวออกจากวงการหันมาไลฟ์สดแทนมาจนถึงปัจจุบัน
ตัวเอกคนนี้เขาไม่สะดวกใจร่วมงานกับเรา ก็โอเค งั้นเราก็ต้องเป็นคนที่ออก
ซึ่งงานนี้ทางด้านนางเอกปริศนาที่ถูกแฉก็ทำเอาชาวเน็ตหลายคนแห่พุ่งเป้าไปที่สาวขวัญอุษามณีในทันทีเนื่องจากตอนนั้นเธอก็เป็นนางเอกเบอร์ต้นๆของช่องและยังเคยร่วมงานกับสาวแก้มบุ๋มมาก่อนอีกด้วยซึ่งล่าสุดสาวขวัญเองก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวเช่นเดียวกันหลังจากที่เธอมาไลฟ์สดแต่งหน้าและพูดคุยกับแฟนๆงานนี้ชาวเน็ตรายหนึ่งก็ได้มีการถามเธอออกไปถึงประเด็นนี้ว่าเธอนั้นคือต้นเหตุที่ทำให้แก้มบุ๋มถูกปลดจากละครจริงหรือไม่ซึ่งเธอนั้นก็เกิดอาการงงแล้วโวยขึ้นมาทันทีว่า เกี่ยวอะไรกับพี่ น้องเขาจะเล่นละครหรือไม่ได้เล่นละคร ไม่เห็นจะเกี่ยวอะไรกับพี่เลย มีหลายคนมาถามพี่เหมือนกัน พี่ก็บอก พี่เคยเล่นละครกับน้องเขา เขาน่าจะเด็กกว่าพี่นะ น่าจะเล่นละครกับดาราวิดีโอมั้ง เรื่องเก็บใจให้กันเพื่อวันของเราหรือเปล่า ถ้าจำไม่ผิด เมื่อก่อนเคยเจอกันตอนเทสงาน คุณพ่อคุณแม่ของเขายังคุยกับแม่ของพี่เลย เมื่อก่อนที่แม่เขาขายครีม เขายังคุยกับแม่พี่เลยนะ ไม่มีอะไรเลย ทำไมมันเกี่ยวอะไรกับพี่อีก อะไรก็ขวัญเนาะ
เกี่ยวอะไรกับพี่ล่ะ น้องเขาจะเล่นละครหรือน้องเขาจะไม่เล่นไม่เห็นเกี่ยวอะไรกับพี่เลย เมื่อก่อนเจอกันตอนเทสงาน คุณพ่อคุณแม่เขายังคุยกับแม่พี่เลย ไม่มีอะไรเลย มันมาเกี่ยวอะไรกับพี่อีกอะอะไรก็ขวัญเนาะ
แต่อย่างไรก็ตามค่ะ เรื่องไม่ได้จบเพียงเท่านี้ เพราะเมื่อคืนที่ผ่านมาสาวแก้มบุ๋มก็ได้เปิดไลฟ์สดขายของออนไลน์อีกครั้ง และได้มีการพูดขึ้นมาอยู่ช่วงหนึ่งในไลฟ์ โดยกล่าวว่ารู้อยู่แก่ใจว่าเราทำหรือไม่ได้ทำ พูดออกมาได้ยังไงว่าไม่ได้ทำ ไม่เป็นไร ฉันมันเกิดมาเป็นนางร้ายอยู่แล้ว
เอ้า เราทำเมื่อกี้อะทำไมเราไม่บอกว่าเราทำอะเรารู้อยู่แก่ใจอะไหนเป็นไรโทษนะคุณแม่เพอว่าหนูเกิดมาเป็นนางร้ายค่ะ จะทำไมคะ
งานนี้ก็ไม่รู้ว่าเธอนั้นหมายถึงใคร แต่หลายคนก็ปักธงโยงไปที่สาวขวัญหลังจากออกมาปฏิเสธว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องที่ทำให้สาวแก้มบุ๋มโดนปลดจากละคร นอกจากนี้หลายคนยังเดากันว่าละครที่สาวแก้มบุ๋มถูกปลดออกนั้นน่าจะเป็นเรื่องไฟหิมะที่ได้ไออภิสดามารับบทแทน แถมยังมีการคาดเดาไปถึงเรื่องอื่นด้วยอย่างเรื่องรองเท้านารี แต่อย่างไรบางคนก็เข้ามาแย้งว่าไม่ใช่ เพราะว่าเรื่องรองเท้านารีนั้นเพิ่งจะผ่านไปเพียงไม่กี่ปีเท่านั้น แต่กับประเด็นที่แก้มบุ๋มพูดเกิดขึ้นเมื่อสมัยที่เจ้าตัวอยู่สังกัดหลากสี ซึ่งงานนี้ก็ไม่รู้ว่าประเด็นของสาวแก้มบุ๋มและสาวขวัญจะจบลงที่ตรงไหน หรือสุดท้ายจะเป็นเพียงการมโนเชื่อมโยงกันไปเองของชาวเน็ต ซึ่งอย่างไรก็ต้องรอติดตามกันต่อไปค่ะ